อ่างเก็บน้ำสามผาเตรียมรับน้ำหลากครั้งรุนแรงที่สุด สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรายังมีเรื่องออกมาจากประเทศจีน ให้ลุ้นระทึกที่เขื่อนสามผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากอู่ฮั่น 19 สิงหาคม สำนักข่าวซินหัว คณะกรรมการทรัพยากรน้ำฉางเจียง หรือยังซี สังกัดกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีน คาดการณ์ว่าอ่างเก็บน้ำสามผาในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน จะเผชิญกับมวลน้ำหลากครั้งรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่เริ่มกักเก็บน้ำเมื่อปี 2003 ในวันพฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคมนี้ รายงานคาดการณ์ระบุว่าอัตราน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำสามผาจะสูงกว่า 74,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องถล่มพื้นที่ตอนต้นของแม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดของประเทศจีน และเพิ่งเผชิญมวลน้ำหลากระลอก 5 ของปี บริเวณตอนต้นลำน้ำเมื่อวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา โครงการสามผาเป็นระบบชลประทานอเนกประสงค์ ประกอบด้วยเขื่อนยาว 2,309 เมตร โอ้โห ยาวกว่า 2 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ และสูง 185 เมตร พร้อมประตูเรือสัญจร 5 ระดับ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 34 ตัว ที่มีสมรรถนะการผลิตกระแสไฟฟ้ารวม 22.5 ล้านกิโลวัตต์ เมื่อวันอังคารที่ 18 สิงหาคม เทศบาลนครฉงชิ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตอนต้นแม่น้ำแยงซี ได้ยกระดับการรับมืออุทกภัยขึ้นเป็นระดับที่ 1 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในระบบรับมืออุทกภัยฉุกเฉิน 4 ระดับของประเทศจีน หน่วยงานทรัพยากรน้ำของฉงชิ่งคาดการณ์ว่ามวลน้ำหลากระลอกใหม่จะหลากท่วมฉงชิ่งตั้งแต่วันอังคารถึงวันพฤหัสบดี คือวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากสำนักข่าวซินหัวนะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนสามผา ซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งปีนี้เขื่อนสามผารับศึกหนักกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นกำลังใจให้เขื่อนสามผาจงผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ